คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ไป ไปไปไปร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
ไปข้างหน้าข้างหน้าตรงไป
เฮ้ยรถเสือ เฮ้ยเข้าเข้าเข้า
เอาใครมายืนตรงนี้ดีกว่า
ไอ้ใจเย็นทุกคนเนี่ยมีเรื่องมีราวกันเลย
โอ้ย
เฮ้ย
มาดิเฮ้ย
ไม่ต้องใจเย็นต่อยกันไปเลยต่อยกันไปเลย
เฮ้ย
ระวังของในร้านด้วยนะ
ไอ้จอร์จลองตามถอยมา
ลงไป
ของในร้านพัง
โอ้ยมันเสือดีว่ะ
บัง
กูเอง
แป๊บนึง
เฮ้ยใจเย็น
ลบ
ใคร
เฮ้ยอย่าใช้
จอร์จมาจอร์จ
เปื้อนเลือดเปื้อนล้าง
เอามานี่
หายเลือดเปื้อนล้าง
อุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มไอ้คนนี้ไว้อุ้ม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 เลยอุ้มอุ้มคุณลุกเป็นไรไหม
มันต่อยกันว่ะเสือจักรพวกเสือจักรมันต่อยกันว่ะไอ้ใคร
มาดิ
ลองเช็คดูด้วยนะว่า
ไป
ร้านมีรอยเลือดเยอะหรือเปล่า
เดี๋ยวมันทำอย่างนี้นะ
มึงทำคนแก่เหรอฮะเฮดิตเอาเฮดิตเอามัน
อะไรวะ
บังช่วยหน่อยดิอุ้มมันไว้
เอาเลยเอาเลย
เอามันระวัง
ปืนว่ะ
เสือจักร
ตีว่ะ
มึงเจอกูแน่เสือจักร
รู้จักกูซะแล้ว
มึงทำสี
เฮ้ยมึงจะต่อยกู
เฮ้ย
เอาไงมันเดียวคุณหนู
จับไอ้นี่ไว้หนึ่งชีวิตแลกหนึ่งชีวิตให้มันเอาไปให้มันเอาไปไปพวกเสือมันจะไม่หยุดใช่ไหม
เฮ้ยเย็นพอแล้วพอแล้วพอแล้วตำรวจมาพอแล้ว
เอาดิ
มึงกลับไปเดี๋ยวกูขอหนึ่งเฮ้ยคุณลุกลันนิ่งอุ้มคุณลุก
เฮ้ย
มานี่ เอาไอ้คนนี้ส่งส่งมันกลับไป ไอ้คนเนี้ยไอ้คนที่นอนอยู่เอาไปคืนมัน
ได้ครับ
พี่โบยะเอาไอ้นั่นมา
โอ้
อ่ะ
เกมมันจบเร็วจังเว้ย
เอาเอา running เอาคุณลุกเข้าไปก่อน
ได้ครับ
ยังมันไม่สุดเลยเว้ย
มิวไม่หนไม่ไหวแล้วว่ะ
ไปก่อนเอาไอ้คนเนี้ยวางตรงไฟ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องมาวางในร้านฉันออกไป เลือดมันจะเลอะ
วางหน้ารถผม
ผมซื้อมาแพง
นั่งลง ดูไว้นะเสือ ถ่ายวิดีโอไว้ นั่งลง บอกให้นั่งลงเลย พวกมึงดูไว้อย่าให้ใครเข้ามาเอาร่างมันได้ ใครเข้ามากูยิง พวกมึงดูไว้ คนที่แม่งทำกับเพื่อนกู หนึ่งชีวิต แลกหนึ่งชีวิต ถือกับมึงอะฮะ ฮะ ฮะ ลบ ลบทุกคนลบ ฮะ ฮะ ฮะ
พอแล้ว
แค่นี้ฝากเผาหน่อย
ได้
บอสเหรียญเนี่ยไม่
ลิลลี่เผามัน
ฮะ
เผามัน
หาคนอุ้มคุณลุกด้วย
เช็ดตรงนี้ด้วยนะอาใคร
เลเน่
ว่าไงอีมิว มีอะไร
อยู่กับไออะไม่ได้มีปัญหากัน
อ้าว
ทำไมเป็นเจ้าของร้านไม่รู้จักห้ามเหตุการณ์วะคนเขาต่อยกันขนาดนี้อย่างน้อยอะเรียกหมอหน่อยก็ได้ปะดูแลกิจการตัวเองยังไงเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องของมึงนี่มันก็ร้านกูไม่ใช่ร้านมึง
แล้วมึงจะเปิดร้านทำไมถ้ามึงดูแลลูกค้าไม่ได้อะ
ถ้ามึงดูแลได้มึงก็ไปเปิดร้านเองเดี๋ยวให้ลูกค้าเข้าร้านมึงเซ่นี่มันร้านกู
ไอทนไม่ไหวแล้วว่าบอส
เอ้ยใจเย็น
หยุดมิว
มิว
หยุดหยุดเดี๋ยวมาสึกมิวมิวเราไม่เราไม่พร้อมกับเซเว่นเอส
มิวยามิว
มิว
จะเอาใช่ไหม
มิวไม่เอากลับ
มึงไม่รู้ใช่ไหมมึงเล่นอยู่กับใครอ่ะ มึงเป็นคนเริ่มเองนะ ระวังตัวมึงไว้ดีๆแล้ว
มิวไปได้แล้ว
พอแล้ว
มา
ไป
กูไปเอาแน่มึงไม่ต้องห่วงหรอกอีมิว
พอแล้วเรเน่ก็พอได้แล้ว
เฮ้ย
มึงไม่จบง่ายๆหรอก
เป็นเจ้าของร้านมีปล่อยให้ลูกค้าโดน
เจอกันเซเว่นเอส
เออ จะเจอมึงแน่มึงไม่ต้องห่วงหรอก
ได้มาเมื่อไหร่ก็ได้พร้อม
เป็นไงแก
เออ
สลบอยู่ตรงนู้นอ่ะมึงฟื้น
พา Running Boy พาคุณลุกไปโรงพยาบาลเลยเผายัง
ได้ครับ
เผาเลย
เผาเลย
ราดน้ำมัน เอา ฝามันแน่นหรือยังไงวะ
ถ่ายรูปอัพลงทวิตเลย
เอ๊ะมันต้องยังไง ฮะ กูเลยยังชอบเลย พอละ
โบยะยิงเลย
เอ้ย
ไป กลับไปดูไอ้สี
เฮ้ยฝากเผาด้วยเว้ย
เรียบร้อยครับ
โอเคกลับไปรวมตัววางแผน
เชา
เป็นไงบ้างวะเสีย
นั่นดิ
ถามบุหลานเนาะ
มันก็ ดีกันได้ละ
เกิดอะไรขึ้น
พี่น้อง
มุหลาน
ช่างสีบาดเจ็บหนักนะ แต่อยู่ในมือมุหลานแล้ว ไม่ต้องห่วง ยังต้องรักษารักษาอีกนานเนี่ย
ก็คือรอดตายแล้วใช่ไหม
ใช่
ว่าแล้ว กูว่าแล้วเห็นไหม แต่เจ็บหนักมากเลยใช่ไหม โอเค
ใช่ช้ำใน
งั้นมุหลานเอานี่ไป ฝาก
สงสัยวิเคราะห์ผิดมั้ง
ฝากเอาหลอดเลือดสีแดง ช่วยสีด้วย
ได้
โอเค เดี๋ยวรวมทุกคนมาคุยตรงนี้หน่อยไอ้ยคุยข้างล่างเดี๋ยว
ฝากสีด้วยนะมุหลาน
ได้ค่ะ
ระวังตัวด้วย
โอเคมึงฟังนะ เหตุผลเหี้ยๆที่เกิดขึ้นตอนเนี้ย ก็คือเพราะพวกเราทุกคนใจร้อน เมล ไปต่อยเลเน่ทำไม
เอ้า บอส มันเป็นเจ้าของร้านมันปล่อยให้คนลูกค้าตายคาร้าน มันใช้ได้ที่ไหนกันนะ
ฟังนะ มันมีปัญหากันหลายแก๊งเนี่ยเรามีกันอยู่แค่นี้เราจะรับไหวไหมเสือมีเป็นสิบเป็นยี่สิบ บี เค มีคนเพิ่มในเจนารากะอีกเซเว่นซินตอนนี้แข็งแกร่งที่สุดในเมืองเราจะเอาอะไรไปสู้ มึงเห็นไหมล่ะไอ้สีตอนเนี้ยเป็นยังไง ตายหาไปแล้ว ถ้าไม่ช่วยไม่พามานี่ก็ตาย ดังนั้น กูขอเลยว่าถ้ายังไม่ได้สั่งอย่าเพิ่งไปเปิดใครวันนี้โฟกัสที่เสือ โอเคนะ
โอเค
ครับคุณหนู
โอเค เดี๋ยวเราจะรับแผนเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
คุณอลิส
เจม บี เค เหรอ
เชิญเลยค่ะ เมื่อไหร่ขอตัวนะ
เฮ้ย คนบาดเจ็บอยู่มึงเห็นปะมึงยังจะมาหาเรื่องอีกเหรอมึงยังไงวะ มึงเป็นคนยังไง
มึงมาถึงนี่นะไอ้เจมมึงคิดว่ากูจะไม่ประเคนตีนนี่มึงเหรอ
เชา
แล้วมึงจะเอายังไง มึงเห็นปะคนปางตาย เฮ้ยมึงหุบปากกูจองโรงมึงไว้ให้แล้วไอ้เฮดิส
ได้
อย่ามีเรื่องในโรงพยาบาลของมู่หลานทั้งข้างในและข้างนอกและรอบๆทุกที่มู่หลานขอ ทำตามกฎ ทุกคนเก็บปืน
ได้
แล้วนี่คือลูกค้าของมู่หลานคุณอลิส มู่หลานต้องรักษาด่วน
เขามีบัตรเหรอ
มี ขอตัวค่ะ
หลุมเดิมของมึงอ่ะ กูจองไว้ให้มึงแล้วนะ
ถึงมึงอยากกระทืบกูไงมันก็ทำไม่ได้
ได้
โชคดีแล้วมู่หลานขอไว้
กูเห็นแก่กฎของโรงพยาบาล
มึงก็มีปัญญาซ่อนตัวอยู่ได้แค่ในนี้แหละไอ้เจม
กูบอกไว้ให้นะถึงพวกมึงจะเยอะกว่าไม่ใช่ว่าพวกมึงจะชนะ ที่นี่ไม่มีกฎ พวกมึงจมกองตีนกูหมดแล้ว
เดี๋ยวค่อยๆพยุงตัวเองนะคะ ค่อยๆพยุงตัวเองขึ้นมาก่อน
เก่งเหมือนเดิม
เสวนากับพวกมึงว่ะหลบเลย เกะกะ
ปากมึงนี่เก่งเหมือนเดิมสุดท้าย ลงไปนอนกับเศษหนอนเศษดิน
ผีไม่มีสาร
แม่งเอ้ย ทำอะไรไม่ได้
เชิญเชิญทางนี้ก่อนค่ะ โอ๊ย
เฮ้ย
รักษาได้ไหวบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวบอส
เสียงอะไรวะ ไอ้เจมึงทำอะไรอ่ะ
อลิสทำอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
มูหลาน
แป๊บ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 
เฮ้ย
มูหลาน
เดี๋ยวก่อนอลิส
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เข้า
ขึ้นไปดูขึ้นไปดู
ถอย
มูหลาน
มูหลาน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เชี่ย มันแทงมูหลานในโรงพยาบาล
เอ้า
อาหลิว
ฮะ
พามูหลานไปไปโรงพยาบาลใหญ่ไป
ถอย
ถอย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 
ขวาหนา เกะกะ
ไป
หนี
กลับโรงพยาบาลหลัก
ไปไป
มูหลานทำใจดีไว้ทำใจดีไว้มูหลาน
มันไปไหนแล้ว กลับโรงพยาบาลก่อน
บอส
มันไปไหนแล้วเมื่อกี้
พวกมันไปแล้วบอสมันวิ่งหนีไปแล้ว
ตำรวจ
แต่ว่าตอนนี้มิวยังไม่เห็นมู่หลานเลย
ตำรวจมียูนิฟอร์มนี้ด้วยเหรอ
ใคร
หนูครับ
ใบหม่อนเป็นลูกเสือจักรใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
เดินเช้า
แต่ใบหม่อนไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับแก๊งค่ะไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวชัวร์นะ
เกี่ยวครับไม่เกี่ยวใบหม่อนมา
ไม่ใช่ว่ารอชี้เป้านะ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่มีครับ
ไปบอกพ่อใบหม่อนด้วยนะเดี๋ยวเจอกู
ใช่ครับ
ใบหม่อนเอาไปก่อนเถอะ
ไปแล้วครับ
ใบหม่อนอยู่ใกล้ๆเถอะ
เยี่ยมเพื่อนเฉย
มูหลานมายัง
ไม่มิวยังไม่เห็นเลย เกิดอะไรขึ้นระหว่างทางหรือเปล่าอะ บิลลี่ลองติดต่อหลิวได้ไหมอะ
อะไรวะเดี๋ยวลอง
ใช่
ไปไหน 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 ล่อแม่ง
เฮ้ยมึงจะหนีไปไหน
ขึ้นมาเว้ย ขึ้นมาดิพี่ดอมขึ้นมา
ดอมเหรอ
ฮัลโหลขึ้นมาดิ
ลบ
ลุงมันมีมีดลุง ลุงขึ้นมาขึ้น
จากขึ้นมาจาก
ของจริง ขึ้นมาลุงขึ้นมา
กลับไปเลยเดี๋ยวกูเจออีกนะ เจอกูแน่ สัตว์ เดี๋ยว นั่นมูหลาน เดี๋ยวใครอุ้มมูหลานอะ คุณโก๊สเหรอเดี๋ยวก่อน
บอส
คุณโก๊สเป็นโฮโลแกรมไม่ใช่เหรอ มิว
อะ
บอกเครดิต เดี๋ยว เรา ไปสอนอตอนนี้เลย
โอเค
ทุกคนอยู่เฝ้ามูหลานตรงนี้ พี่โบยะฝากด้วย
ครับ
แล้วเดี๋ยว ย้ายร่างไอ้สีมานี่ด้วย
ได้ครับคุณหนู